กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Astrid นะครับ เพราะ Astrid เป็นฮีโร่ที่ทุกคนอาจลืมหรือถูกลืมไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะ เอา
My life for my realm.
กลับมา เล่นกันนะครับ เป็นฮีโร่ Astrid นะครับ จะเล่นเป็นยืน offlane นะครับ ตานี้นะครับ วันนี้ได้เริ่มเกมเรียบร้อยเข้ามาที่หน้าเกมเลยนะครับ นี่นะครับโอ้ยใช้ได้นะครับ ยังรอโหลดเกมอยู่นะครับจังหวะนี้ช้าจังเลยเทวนัทเราเนี่ย เลย up skill หนึ่งนำนะครับจังหวะนี้ไปเลยนะครับ
My realm, my rules.
สงสัยจะเจอบอทนะครับเกมนี้ บอทก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้น่ากลัวเลยเฮ้ยเกือบแตก แตกแตกเฮ้ยเกือบแตกครับเนี่ยบอทก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
First blood!
เราจะเจอผู้เล่นที่ไม่โหดมากนะครับ
An enemy has been defeated!
ไม่ใช่บอทนะตัวนี้เป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อยโหดนะครับ
Press onward.
An enemy has been defeated!
แต่ยังไม่ใช่บอทนะ น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ และสุ่มเจอครับ สุ่มเจอในช่วงที่มัน กำลัง ค้นหาเล้งอยู่นะครับ สวย บอทเอ้ยกะคน มือใหม่ก็ไม่ยั้งเลยนะ อืมอืมอืม อืมเรียบ ขายเรียบ ขายเรียบ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
I live by the sword.
ผู้เล่นใหม่เราก็จะไม่ยั้งเราจะฆ่าให้สุดนะครับ
An enemy
ถอยดีกว่าครับมาสองแล้วเราน่าจะไม่ไหวนะครับต่อเป็นผู้เล่นใหม่นะครับถ้าลุมแล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ อา โอ อี โอออยมาเลยครับ ออยนะครับออย เอามาเลนกลางนะครับจังหวะนี้ ผมลุมโอมาตัวเดียวนะครับจังหวะนี้ โอ้ยเรียบร้อย
Onslaught.
เกือบแตกอีกแล้วนะครับป้อมยิงเกือบแตกนะครับจังหวะนี้ ขอวับกลับบ้านไปเพิ่มเลือดก่อนนะครับ
Honor the code.
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยผู้เล่นใหม่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เล่นป้อมอย่างเดียวเลยนะผู้เล่นใหม่ วันติแอสซิดกันนะครับก็เลงเหมือนกันนะเนี่ย
Dominating.
จะตีนกก่อนนะครับ
Bloodbath.
สิบเอ็ดต่อศูนย์ครับจังหวะนี้
Onslaught.
สบายจริงๆเลยโย แกงผู้เล่นใหม่เนี่ยแกล้ง
Press onward.
แกงผู้เล่นใหม่นะครับจังหวะนี้สงสัยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ครับ เจมทำยังไงสมเจอเนี่ย เอ้ยเอ้ยเข้าไปทำไม ป้อมนะป้อม ไม่ไหวเหมือนกันนะครับสองตัวนะครับ
Legendary. Dominating.
อืมวิลาวิทาน่ากลัว
Bloodbath.
Bloodbath.
แตกสวยครับจังหวะนี้
Your team has destroyed a tower.
เกมนี้สงสัยท่าจะไวนะครับ ไม่สนุกเลยสิ
Aced. I cannot fail.
อืมเรียบร้อย เกมจะจบไวหรือเปล่าเนี่ย
Ultimate.
Return to Nexus now!
ใส่เกมน่าจะจบไวนะครับเกมนี้
My realm, my rules.
ซึ่งเรียบร้อย โอ้ยมั่วเวียนหัวจะมาเลยตัวเอาอีกนี่เนี่ย
Dominating. Double kill.
โอ้ย ดีป้อมหน่อยละกัน
Your team has destroyed a tower.
กะว่าจะมาลัดลัดไม่ทันซะแล้ว
Destroyed a tower.
โอ้ยจังหวะนี้เพื่อนจะจบหรือไม่ครับจังหวะนี้
Your team has destroyed a tower.
มาหลอดมาหลอดมาหลอดมือใหม่นี่มา
Legendary.
มาหลอดมือใหม่
Legendary.
นี่การเข้ามาทำไมเนี่ย ถอยดีกว่าถอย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 
Legendary.
ได้ครับ
Legendary.
All enemy towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
จังหวะนี้เกมใกล้จบแล้วหรือว่าเนี่ย
Legendary.
เพื่อนเพื่อน
Legendary. Legendary.
เรียบร้อยครับเกมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเกมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กะว่าจะมาเล่น Astrid อีโดดีถูกลือครับกลับมาเจอผู้เล่นใหม่นะครับ เราก็จะเอาลงเหมือนเดิมนะครับคลิปนะครับ อืม เอ็ม วี พี ได้เทอานัสนะครับ เราก็ได้เหรียญเงินไฟเตอร์นะครับ จังหวะนี้ ดูทีมนู้นนะครับ ซานิสนะครับฆ่าผมได้ตัวเดียวนะครับ ผมโง่เองนะครับ ไปไปซานิซาซานิสครับ ซานิสฆ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ